I'm alone, I'm a broken home. I gave you all.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม OrangeWheel Rider นะครับ วันนี้ จะพามาชม หน้าจอเรือนไมล์นะครับ Z900SE ปี 2020 นะครับ หน้าจอ TFT สวยงามนะครับ หน้าจอสามารถ เปลี่ยนสีได้ หน้าจอเปลี่ยนสีได้ นะครับ เป็นสีดำก็ได้นะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ Z900SE ปี 2020 นี้นะครับ ก็ จะมีโหมด การขับขี่เพิ่มขึ้นมานะครับ 4 โหมด นะครับ ว่าจะเป็น Rider นะครับ โหมด Rider ก็สามารถ เลือกปรับแต่งกำลังเครื่องยนต์ได้นะครับ แล้วก็ Traction Control นะครับ สามารถเลือกระดับ 1 2 3 แล้วก็ปิดได้นะครับ อีกโหมดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเลนนะครับ โหมดเลนก็กำลังเครื่องยนต์นะครับ 60% Traction ถูกปรับไว้อัตโนมัติที่ระดับ 3 นะครับ โหมดถัดไปจะเป็น Road นะครับ ก็คือกำลังเครื่องยนต์เนี่ย 100% ส่วน Traction จะถูกปรับอยู่ระดับ 2 นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นสปอร์ตก็คือกำลังเครื่องยนต์เนี่ย 100% เลย นะครับ Traction อยู่ระดับ 1 นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ เป็น TFT สวยงามนะครับ ก็จะเป็น วัดรอบ นะครับ วัดความเร็วนะครับ อันนี้คือโหมด อันนี้ตำแหน่งไฟบอกเกียร์นะครับ ตำแหน่งไฟบอกเกียร์ อันนี้จะเป็นไฟเตือนต่างๆนะครับ ก็จะมีไฟเตือน engine นะครับ ไฟสถานะการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟเตือน ABS นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งไฟบอกเกียร์ว่างนะครับ นี่จะเป็นนาฬิกา นะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ อุณหภูมิ แล้วก็ อันนี้จะเป็นระยะทางรวมทั้งหมดของรถนะครับ ที่กระพริบกระพริบอยู่ นะครับ ก็จะเป็นเกจวัดระดับน้ำมันนะครับ เรือนไมล์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของทาง Kawasaki นะครับ มาดูว่า ปุ่มซ้ายนะครับควบคุมแถวบนก็จะมี trip A trip B นะครับแล้วก็จะเป็นระยะทางรวมส่วนปุ่มขวา ก็จะบอกค่าเฉลี่ยน้ำมันต่างๆ AV ค่าเฉลี่ย ต่อทริปนะครับ range นะครับก็คือคำนวณน้ำมันในถังที่เหลืออยู่เนี่ยวิ่งได้กี่กิโลเมตร นะครับ AV Speed ก็คือความเร็วเฉลี่ยของเรานะครับ Total Time ก็จะเป็น ระยะเวลาของเรานะครับต่อทริปที่กำหนดที่เราวิ่งไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ย กิโลเมตรต่อลิตรก็คือตั้งแต่วันที่เราใช้งานเลยวันแรกนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอ หลักๆทั่วไปก็จะเหมือนตัว 2019 นะครับ แต่อันนั้นมันจะเป็น เข็มไมล์เป็นอนาล็อกแล้วก็ ความเร็วเป็นดิจิตอลแต่ส่วน 2020 เนี่ยก็คือจะเป็น ดิจิตอลทั้งหมดแล้วเป็นหน้าจอสี TFT สวยงามนะครับ ทีนี้มาดู ฟังก์ชันการทำงานด้านใน นะครับก็จะมี setting ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็น shift lamp นะครับตั้งเตือนเปลี่ยนเกียร์นะครับสามารถเปิดปิดไฟได้นะแล้วก็ บรรทัดที่2ก็จะเป็น Engine Speed ก็คือเราสามารถ เลือกได้ว่าเราจะตั้งให้มัน เตือนเปลี่ยนเกียร์ที่รอบเท่าไหร่ นะครับก็สามารถเลือกได้ นะครับมันจะเพิ่มทีละ250รอบ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 11,000 รอบนะครับเริ่มต้นอยู่ 3,000 รอบนะครับ แล้วก็อันที่3จะเป็นไฟ แสดงสถานะ ของกุญแจชิป Immobilizer นะครับ สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี ปรับความสว่างของ หน้าจอนะครับก็จะมี3ระดับ ระดับ2ระดับ1มืดสุด นะครับระดับ3สว่างสุด จะมีตั้งค่านาฬิกาต่างๆนะครับ ตั้ง service เตือน service นะครับอันนี้ก็จะเป็นบลูทูธ สามารถ pair กับโทรศัพท์มือถือได้นะครับทั้ง Android และ iOS นะครับผ่านแอปพลิเคชัน โอเค หน้าจอการทำงาน หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึง unit ก็จะเป็นการปรับ speed นะครับจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือจะเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เชื้อเพลิงจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตร หรือจะเป็น1ลิตรต่อ 1ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิ นะครับ จะเป็น องศาเซลเซียส หรือว่าจะเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้ นะครับ โอเค ปิดหน้าจอ ก็จะมี Kawasaki ขึ้นมา ของแต่งก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ 9 ชิ้น ชิวหน้าตัวชาร์จไฟ นะครับ ก็จะเป็น กันสไลด์ล้อหน้านะครับ กัดเป้าน้ำ กันล้มกันสไลด์ข้าง นะครับ สติกเกอร์กันลื่นข้างถัง สติกเกอร์กันรอยถังนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตูดมด ตูดมดไม่ได้ใส่มาให้ดู โอเค สีก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ ล้อน้ำเงิน ไฟก็จะเป็น LED รอบคันแล้ว ครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลัง รวมถึง ไฟบอกป้ายทะเบียนด้วย